นี่ค่ะ
นี่ฮาว
สวัสดีค่ะคุณกัญญาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะคุณการะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ สามสี่สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อุ๊ยทำไมวันนี้คุณกัญญาแต่งตัวสวยจังคะ
ไม่ได้ค่ะ คือแบบว่า คือยังไงอะบอกไม่ถูก คือแบบว่ามันเข้าสู่อาเซียนแล้วค่ะ คุณการะพอดีว่าต้องจัดเต็มหน่อยอะค่ะ นี่ก็แบบเบาๆอยู่นะคะ
นี่เบาๆนะคะ
ใช่ค่ะ แบบว่า บอกไม่ถูกอะค่ะ พอดีที่บ้านมีตังอะไรแบบนี้อะค่ะ คุณลูกตั๊กก็ใช่ย่อยนะคะ จัดเต็มมาค่ะ
ค่ะไม่ได้ค่ะ ต้องสตรองค่ะ
สตรองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ชุดเราดูๆมันก็เหมือนเหมือนกันนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
นี่เป็นชุดประจำของประเทศสิงคโปร์นะคะ ใช่ไหมคะคุณกัญญา
ใช่ค่ะ เป็นชุดของประเทศสิงคโปร์ค่ะ
งั้นเราก็ทีมเดียวกันสิคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีมสิงคโปร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และประเทศสิงคโปร์นะคะโคตรสตรองนะคะ ใช้เวลาใช้ระยะเวลาในการ ห้าสิบ ปีนะคะ ในการพัฒนาประเทศของตนเองนะคะ เพื่อที่จะให้ก้าวทันนานาประเทศนะคะ ค่ะ และประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็เป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะคะ ที่เล็กที่สุดนะคะ ในในของกลุ่มประเทศอาเซียนนะคะ
ใช่ค่ะ และประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็ยังเข้าร่วมสมาชิกอาเซียนเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ค่ะ และก็เป็นประเทศที่อยู่ปลายสุดของแหลมมาลายูด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีวันชาติวันที่ เก้า กันยายนของทุกปีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าและถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ประเทศสิงคโปร์กันนะคะ ใช่ไหมคะคุณกัญญา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นั้นเรามา
แฮชแท็กสิงคโปร์ค่ะ
แฮชแท็กสิงคโปร์ค่ะ
ประเทศสิงคโปร์ ชื่ออย่างเป็นทางการคือสาธารณรัฐสิงคโปร์ เมืองหลวงคือสิงคโปร์ การปกครองแบบระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ธงชาติ ตราแผ่นดิน วันชาติของสิงคโปร์คือวันที่ เก้า สิงหาคม ดอกไม้ประจำชาติคือดอกกล้วยไม้ คนสิงคโปร์นับถือศาสนาพุทธ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศาสนาคริสต์ สิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ศาสนาอิสลาม สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และศาสนาฮินดู สี่เปอร์เซ็นต์ ลักษณะภูมิประเทศ สิงคโปร์มีพื้นที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางตอนใต้คาบสมุทรมลายู ซึ่งเป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ โดยเป็นศูนย์กลางคมนาคมทางเรือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิงคโปร์ประกอบด้วยเกาะใหญ่หนึ่งเกาะ และเกาะขนาดเล็กอีกกว่า หกสิบ เกาะ มีประชากรประมาณ ห้าจุดสาม ล้านคน ประเทศสิงคโปร์มีผลิตภัณฑ์ส่งออกหลักคือผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมและเครื่องจักร
สิงคโปร์เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ปลายสุดของแหลมมลายู เป็นสถานพักสินค้าของพ่อค้าทั่วโลก เดิมมีชื่อว่าเทมาเส็ก มีกษัตริย์ปกครอง ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้มีเจ้าผู้ครองนครบาเลมบัง ได้เดินทางมาแสวงหาแผ่นดินใหม่ เพื่อสร้างเมือง แต่เรือก็อับปางลง โดยพระองค์ก็ได้ว่ายน้ำขึ้นมาที่ฝั่ง และได้เห็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่มีรูปร่างลำตัวสีแดง มีหัวสีดำ คล้ายสิงโต และมีหน้าอกขาว พระองค์จึงถามว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไร คนติดตามบอกว่านี่คือสิงโต พระองค์ก็เลยเปลี่ยนชื่อเทมาเส็กเสียใหม่ว่าเป็นสิงหปุระ ต่อมาสิงหปุระก็ได้ตกเป็นของสุลต่านแห่งเมืองมะละกา ประเทศแรกที่เข้ามายึดครองสิงคโปร์ได้ก็คือโปรตุเกส ประเทศแรกที่มายึดครองสิงคโปร์ได้ก็คือโปรตุเกส เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ก็ถูกชาวดัตช์แย่งไป แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด อังกฤษได้เข้ามาแข่งขันกับดัตช์ในเรื่องของอาณานิคม และอังกฤษก็ได้ส่งเซอร์โทมัส สแตมฟอร์ด วิงเลย์ รัฟเฟิลเข้ามาสำรวจดินแดนแถบสิงคโปร์ ซึ่งตอนนั้นสิงคโปร์ยังมีสุลต่านปกครองอยู่ ทางรัฟเฟิลก็ได้ตกลงกับสุลต่านว่าจะจัดตั้งสถานีการค้าของอังกฤษที่นี่ แต่สุดท้ายอังกฤษก็เข้ายึดครองสิงคโปร์เอาไว้เป็นเมืองขึ้นแทน ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศญี่ปุ่นได้ประกาศสงครามกับอังกฤษ และก็สามารถยึดครองสิงคโปร์ไว้ได้ แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง อังกฤษก็ได้ครอบครองสิงคโปร์เหมือนเดิม ต่อมาเมื่อสิงคโปร์เห็นว่ามาเลเซียได้รับเอกราชจากอังกฤษ สิงคโปร์จึงขอรวมชาติเข้ากับมลายู กลายมาเป็นสหภาพมลายาทันที เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษต่อไป แต่สิงคโปร์ก็ไม่พอใจกับมาเลเซียมากนัก เพราะมีการเหยียดชนชาติกัน ทำให้พรรคกิจประชาชนของสิงคโปร์นั้นประกาศให้สิงคโปร์เป็นเอกราชตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และเมื่อสิงคโปร์แยกตัวออกมาแล้ว พรรคกิจประชาชนก็ปกครองประเทศมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้
สิงคโปร์ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอังกฤษ มีฐานะเป็นเอกทัศ สิงคโปร์มีอำนาจปกครองกิจการภายในของตนเอง แต่ไม่มีอำนาจดูแลกิจการทหารและการต่างประเทศ และยังมีผู้ว่าราชการจากส่วนกลางมาปกครองอยู่ในสภานิติบัญญัติ อังกฤษเริ่มเปิดโอกาสให้ประชาชนเลือกตั้งสมาชิกบางส่วน ซึ่งในการเลือกตั้งสมาชิกบางส่วนในปี หนึ่งเก้าสี่แปด พรรคก้าวหน้าของสิงคโปร์ได้ที่นั่งมากที่สุด ในช่วงสิบปีก่อนที่สิงคโปร์จะประกาศเป็นสาธารณรัฐนั้น สิงคโปร์จึงอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลสามชุด นั่นคือ รัฐบาลของนายเดวิด มาร์เชล รัฐบาลของนายลิม ยิวฮอก รัฐบาลของนายลีกวนยู ซึ่งภายใต้ของรัฐบาลนี้ สิงคโปร์มีอำนาจในการปกครองตนเองอย่างสมบูรณ์แล้ว และนายลีกวนยูได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์
นับจากปี ค ศ หนึ่งเก้าหกห้า เมืองสิงคโปร์ประกาศตนเป็นประเทศเอกราช มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตนเอง โดยปกครองในรูปของสาธารณรัฐ หลังจากนั้นสิงคโปร์อยู่ภายใต้การปกครองของนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว เป็นเวลาถึง ยี่สิบห้า ปี ซึ่งก็คือ นายลีกวนยู ทั้งนี้เป็นเพราะพรรคกิจประชา ซึ่งนายลีเป็นผู้ก่อตั้งตั้งแต่ปี ค ศ หนึ่งเก้าหกหนึ่ง มีชัยชนะในการเลือกตั้งเกือบทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งทั่วไป หรือการเลือกตั้งซ่อม ปัจจุบัน ประเทศสิงคโปร์ได้มีการเลือกตั้งทั่วไป เพื่อเลือกผู้นำคนใหม่ เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศต่อไป แต่อย่างไรก็ดี พรรคกิจประชาโดยการนำของนายลีเซียนลุง ก็ได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นเหมือนอย่างเดิมที่ผ่านมา ผลการเลือกตั้งของสิงคโปร์ พรรคกิจประชา ได้ แปดสิบสาม ที่นั่งในสภา จากทั้งหมด แปดสิบเก้า ที่นั่ง
มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด แบ่งอำนาจการปกครองเป็นสามฝ่าย คือ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และฝ่ายตุลาการ ฝ่ายบริหารของสิงคโปร์ประกอบด้วยประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสิงคโปร์คือ นายโทนี่ ตัน เค็งยัม ส่วนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของสิงคโปร์คือ นายลีเซียนลุง ซึ่งรับตำแหน่งต่อจากนายโก๊ะจกตง และนายลีกวนยู ซึ่งมีฐานะเป็นบิดาของนายลีเซียนลุง โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขทางพิธีการ และมีนายกรัฐมนตรีเป็นประมุขทางด้านบริหาร สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางการเมืองมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลก ฝ่ายนิติบัญญัติ ระบบรัฐสภาของสิงคโปร์เป็นแบบสภาเดียว ที่ได้รับรูปแบบจากระบบเวสต์มินสเตอร์ของอังกฤษ ระบบเวสต์มินสเตอร์เป็นระบบการปกครองประชาธิปไตยแบบมีรัฐสภา ซึ่งยึดตามการเมืองสหราชอาณาจักร ลักษณะสำคัญของระบบเวสต์มินสเตอร์ คือ มีประมุขแห่งรัฐ ซึ่งเป็นผู้ถืออำนาจบริหารแต่ในนาม หรือตามกฎหมายและรัฐธรรมนูญ หน้าที่ประจำวันมีเพียงหน้าที่ในทางพิธีการเท่านั้น จะมีฝ่ายค้านในรัฐสภา มีสภานิติบัญญัติซึ่งมักเป็นระบบสองสภา มีรายงานการประชุมรัฐสภา โดยสมาชิกรัฐสภาจะมาจากการเลือกตั้ง และมีวาระการดำรงตำแหน่ง ห้า ปี
ฝ่ายตุลาการของสิงคโปร์อยู่ภายใต้ระบบสาธารณรัฐ มีอิสระจากฝ่ายบริหาร ปราศจากการควบคุมแทรกแซงจากฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการมีระบบศาลที่ประกอบด้วยศาลสูงสุดและศาลชั้นต้น ระบบกฎหมายของสาธารณรัฐสิงคโปร์ใช้ระบบคอมมอนลอว์หรือระบบจารีตประเพณี เนื่องจากเคยเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรมาก่อน